ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านนะครับ ช่องที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกีฬาโป๊กเกอร์นะครับ เราก็จะหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการโป๊กเกอร์ มาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจกด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆต่อๆกันไปนะครับ วันนี้นะครับผมอยากที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือเรื่อง สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับโป๊กเกอร์นะครับ มิตรรักแฟนเพลงโป๊กเกอร์ทุกท่านวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า สิบ เรื่องราวที่น่าสนใจในโลกของโป๊กเกอร์ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งครับผมโป๊กเกอร์มีมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปี แม้ว่าเกมโป๊กเกอร์จะเป็นที่นิยมมากๆในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นจริงๆ ตามที่นักประวัติศาสตร์เขาเชื่อกันตามนั้นเนี่ยก็คือโป๊กเกอร์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นในประเทศจีนครับ ช่วงสมัยศตวรรษที่สิบนะครับ หรือก่อนที่จะได้รับความนิยมกระจายไปในประเทศต่างๆนะครับ ทั่วโลกอย่างเช่นทุกวันนี้ครับ ข้อที่สองครับโป๊กเกอร์เนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากเกมโดมิโนโป๊กเกอร์นะครับได้ผ่านการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆตามเกมของแต่ละยุคสมัยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมถึงเกมโดมิโนด้วยนะครับซึ่งเคยมีรายงานว่าจักรพรรดิในจีนเนี่ยก็เคยได้เล่นไพ่โดมิโนกับมเหสีนะครับในปีคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งในกฎกติกาเนี่ยมีการบลัฟกันที่คล้ายๆกับเกมโป๊กเกอร์ร่วมอยู่ด้วยครับผมเรื่องที่สามครับเดิมทีเนี่ยใช้ไพ่เล่นเพียงแค่ ยี่สิบ ใบครับเมื่อก่อนโป๊กเกอร์เนี่ยไม่ได้ใช้ไพ่ ห้าสิบสอง ใบในการเล่นอย่างเช่นในปัจจุบันครับผมจริงๆแล้วการใช้มาตรฐานไพ่ ห้าสิบสอง ใบเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อยุคสมัยปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย นี่เองครับเพื่อรองรับผู้เล่นที่มีมากขึ้นโดยอ้างอิงจากหนังสือหลายๆเล่มนะครับกติกาแรกเริ่มของโป๊กเกอร์เนี่ยก็คือใช้ไพ่เริ่มต้นเพียง ยี่สิบ ใบครับแล้วก็มีผู้เล่นแค่ สี่ คนและทุกคนจะได้รับไพ่คนละ ห้า ใบนะครับว่าแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีไพ่กองกลางเหรอ ข้อที่สี่ครับโป๊กเกอร์อยู่ในหนังภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูหนังหรือว่าดูภาพยนตร์อยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องเคยเห็นโป๊กเกอร์ผ่านๆรวมอยู่ในภาพยนตร์บางเรื่องอย่างแน่นอนนะครับเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเกมโป๊กเกอร์เนี่ยอยู่ตามฉากภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Maverick นะครับหรือว่า Gambler นะครับแล้วก็หนังดังๆอย่างเจมส์บอนด์นะครับภาค Casino Royale นะครับรวมถึงอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับหากใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปตามหาดูกันได้นะครับผม เรื่องที่ ห้า ครับ เกมโป๊กเกอร์ที่ต้องใช้เงิน buy-in สูงถึง หนึ่ง ล้านเหรียญเพิ่งเริ่มมาเมื่อปี สองพันสิบสอง นี่เองครับ คนที่เล่นโป๊กเกอร์ส่วนมากก็จะเดิมพันด้วยเงินที่ไม่สูงมากนะครับ หรือว่า stack ปานกลางปานกลางนะครับ แต่สำหรับกายลาลิเบิร์ตนะครับที่เป็นอดีต ซี อี โอ ของ Cirque du Soleil เนี่ยตัดสินใจที่จะเสนอทัวร์นาเมนต์ที่จะต้อง buy-in ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญในการสมัครเข้าร่วมครับ ซึ่งแม้เหมือนจะดูเป็นจำนวนที่ดูบ้ามากๆนะเวลานั้นเนี่ยแต่กลับมีผู้เข้าร่วมแข่งขันมากถึง สี่สิบแปด คนเลยทีเดียวนะครับ โดยผู้ชนะในครั้งนั้นก็คือแอนโตนิโอ เอสเฟนเดียรีนะครับ คว้าเงินรางวัลเป็นประวัติการณ์นะครับ มากถึง สิบแปดล้านสามแสนสี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับโหและเป็นเงินในปี สองพันสิบสอง ด้วยนะ อันดับที่ หก ครับ โป๊กเกอร์มี World Series คล้ายๆกับฟุตบอลโลกนะ โป๊กเกอร์นะครับ เปลี่ยนจากเกมในห้องนั่งเล่นนะครับ เป็นเกมการแข่งขันแบบน็อกดาวน์นะครับ เมื่อมีการแข่งขันที่ชื่อว่า World Series of Poker นะครับ จัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ที่ลาสเวกัส รัฐเนวาดานะครับ แม้ว่าซีรีส์ในปีแรกจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน หรือว่าผู้ที่รู้ข่าวเนี่ยน้อยนะครับ แต่ว่าเพียงไม่นานนักก็ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ ทุกวันนี้นะครับ World Series of Poker หรือว่า WSOP เนี่ยได้กลายเป็นกระแสหลักที่ช่อง อี เอส พี เอ็น นะครับ นั่นก็คือสถานีเคเบิลของอเมริกานะครับ ที่ผลิตแล้วก็แพร่ภาพรายการเกี่ยวกับกีฬานะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยให้การสนับสนุนด้วยนะครับ เรื่องที่ เจ็ด ครับผม โป๊กเกอร์อยู่ในโทรทัศน์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แม้ว่าโป๊กเกอร์จะมีการเล่นอย่างแพร่หลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นที่สนใจของผู้ชมทางโทรทัศน์นะครับ จนกระทั่งได้มีช่อง ซี บี เอส Sport นะครับ เปิดตัว World Series of Poker เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ได้ออกอากาศเป็นครั้งแรก และก็ดำเนินมาเรื่อยๆ ซึ่งหากพูดถึงช่องที่เป็นช่องที่นิยมในปัจจุบันก็คงจะหนีไม่พ้นช่อง อี เอส พี เอ็น นะครับ ที่ผมได้พูดถึงในหัวข้อก่อนหน้านั่นเอง เรื่องราวที่ แปด นะครับ ก็คือการแข่งขันโป๊กเกอร์ที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดจัดขึ้นในประเทศอังกฤษครับผม จากสถิติของ Guinness Book นะครับ ได้บันทึกเกมการแข่งขันโป๊กเกอร์ที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในประวัติการ จัดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม เมืองออนชานเกาะ Isle of Man นะครับ มีผู้เข้าร่วมถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน คนนะครับ เพื่อชิงเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ โดยผู้จัดก็คือ Poker Star นั่นเองนะครับ ซึ่ง buy-in แรกเข้าเพียง หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น เรื่องราวที่ เก้า ครับ เกมโป๊กเกอร์ออนไลน์ที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดคือ สองแสนห้าหมื่น คน หากจะพูดถึงช่องทางการเล่นโป๊กเกอร์ในยุคสมัยนี้นะครับ ก็จะหนีไม่พ้นช่องทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันสิบห้า มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันโป๊กเกอร์ออนไลน์มากที่สุด โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมถึง สองแส นห้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสอง คนเลยทีเดียวนะครับ และผู้จัดทัวร์นาเมนต์นั้นก็คือ Poker Star อีกเช่นเคยครับ และเรื่องที่ สิบ ครับ เกมโป๊กเกอร์ที่ยาวนานที่สุดต้องแข่งขันกันยาวนานถึง แปด ปี หากพูดถึงทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ส่วนมากนะครับ ระยะเวลาการแข่งขันก็จะใช้เวลามากสุดประมาณ สามถึงห้า วันเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ เคยมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ที่จัดขึ้นที่ The Birch Case Theater นะครับ ในทอมสโตนนะครับ รัฐแอริโซนา Buy In เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าใช้เวลาการแข่งขันกันยาวนานถึง แปด ปี ห้า เดือนกับอีก สาม วันเลยทีเดียวครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ เรื่องราวที่น่าสนใจของวงการโป๊กเกอร์นะครับ หากมีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสนใจเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางทีมงานก็จะรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างแน่นอนครับ และก่อนที่จะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องฉันพร้อมที่จะจับเงินล้านนะครับ เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ จะได้นำเรื่องราวต่างๆ มาเสนอให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันในตอนถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ